นักลงทุนเฮจีนลด RRR กระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่ม เศรษฐกิจสหรัฐเปิดปีอย่างแข็งแกร่ง เทสลาส่งสัญญาณเติบโตน้อยลงกว่าปีก่อนหน้า สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ You Need to Know เรื่องคุณรู้ก่อนเริ่มลงทุนประจำวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม พบกับผมณัฐวัชระเมธีวรนันท์จากทีมกลยุทธ์การลงทุนบลจ. Eastspring ประเทศไทยครับก็อัปเดตข่าวประจำวันกันเช่นเคยนะครับสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคืนที่สดใสหน่อยนะครับโดยเฉพาะสำหรับฝั่งของตลาดหุ้นจีนนะหลังจากที่เมื่อวานนี้ก็มีข่าวในเชิง sentiment เนาะ ก็จะเป็นที่แจ็คแหม่แกซื้อหุ้นนะครับแล้วก็ทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยขึ้นกันหมดเลยก็นึกว่าแบบเฮ้ยน่าจะดีแล้วแหละนะฮะปรากฏว่ามาวันนี้เนี่ยนะได้ข่าวดีอันนี้เป็นเป็น fundamental แล้วนะฮะก็คือตัวของทางการจีนเนี่ยเขาไปลดตัว RRR นะครับหรือว่าเป็นอัตราการการเงินสำรองของในฝั่งของพวกธนาคารพาณิชย์นะก็พูดง่ายๆคือธนาคารพาณิชย์รับเงินฝากมาแล้วก็เขาต้องเก็บเงินฝากไว้เป็นประกันเนี่ยนะฮะเป็นเป็นหลักประกันเนี่ยน้อยลงน้อยลงก็มีตังไปจ่ายไปปล่อยสินเชื่อเยอะขึ้นนั่นเองนะก็จะเป็นวิธีการหนึ่งในวิธีการกระตุ้นเศรษฐกิจของจีนช่วงนี้นะครับโดยที่เอ่อเรียกว่าเป็นการกระตุ้นที่อาจจะไม่ได้ aggressive มากเหมือนแบบว่าการลดดอกเบี้ยอะไรพวกนี้นะครับก็เป็นการลด RR แทนลดไม่ต้องการเงินเยอะนะครับแต่ว่าสุดท้ายมันก็จะขึ้นอยู่กับดุลพินิจแบงก์อีกทีว่าแล้วเขามีเงินเหลือเนี่ยเขาจะเอาไปปล่อยไหมนะฮะมันก็จะเป็นแบบ เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจแบบแบบเอ่อย่อมเยานะครับผมซึ่งก็นักลงทุนบอกว่าแค่นี้ก็เอาแล้วช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นจีนบอกว่าไม่ค่อยจะกระตุ้นเลยนะคุณหลี่เฉียงนายกบอกว่าเออไม่อยากจะกระตุ้นเศรษฐกิจเยอะนะครับผมนักลงทุนก็ค่อนข้างจะเป็นห่วงเลยว่าจะไม่กระตุ้นไหมนะก็ลด RR แค่นี้ก็ดีใจแล้วนะครับผมก็เลยทำให้ตลาดหุ้นเอ่อเอ่อในฝั่งจีนเนี่ยฮะก็สดใสขึ้นมาหน่อยนะครับสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับอ่ะก็มาดูตลาดหุ้นกันนะครับสหรัฐก็ช่วงนี้เป็นช่วงประกาศงบครับออกมาค่อนข้างจะ mix หน่อยนะฮะก็มีงบของฝั่งเอ่อ tech ที่ดีหน่อยนะครับผมก็ดันให้หุ้นฝั่ง tech เนี่ยปรับตัวขึ้นกันต่อนะครับขณะที่ตัวของหุ้นโดยรวมทั่วไปเนี่ยก็ค่อนข้างจะผสมผสมนะสำหรับตัวของผลประกอบการเมื่อคืนที่ผ่านมาครับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยครับก็บวกเล็กน้อยครับบวก ศูนย์จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับดาวโจนส์ ติดลบเล็กน้อยครับ ศูนย์จุดสองหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ NASDAQ หุ้นเทคเนี่ยนะครับก็บวกได้ ศูนย์จุดสามหกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เดี๋ยววันนี้เล่าให้ฟังน่าจะมีไฮไลท์จะเป็นตัวของ Tesla นะครับที่ประกาศงบออกมานะครับผมส่วน งบตัวที่เหลืออื่นๆเนี่ยนะครับผมก็ยังไม่ค่อยมีอะไรเพิ่มเติมเท่าไหร่นะครับ ตัวของยุโรปครับผม Stoxx หกร้อยนะครับปรับตัวขึ้นได้ หนึ่งจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซี เอ ซี สี่สิบ ฝรั่งเศสเนี่ยเพิ่มมา ศูนย์จุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดัคของเยอรมันเนี่ยเพิ่มขึ้นมา หนึ่งจุด ห้าแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ยุโรปเมื่อคืนนี้มีการประกาศในส่วนของตัวเลข พี เอ็ม ไอ ออกมานะฮะแล้วก็โดยรวมเนี่ยนะครับตัวของ manufacturing เนี่ยออกมาดีนะครับผมซึ่งไอ้ manufacturing เนี่ยเป็นตัวที่มันไม่ดีมานานมากแล้วนะครับผมแล้วก็ออกมาดีเนี่ยก็ช่วยให้ sentiment ในฝั่งของยุโรปเนี่ยมันดีขึ้นมาหน่อยนะครับก็เอ่อฝั่งของเอเชียครับโดยรวมก็ยัง mix อยู่นะครับไม่ได้มีตัวเลขอะไรเพิ่มเติมนักนะก็มีนิกกี้สองสองห้าครับเอ่อเมื่อวานนี้ติดลบลงไป ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับของจีนเนี่ยก็อย่างที่ว่าครับมีการลด RRR เข้ามาเนี่ยนะฮะก็ทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยค่อนข้างจะดีใจหน่อยนะแล้วยังต่อเนื่องเลยเมื่อวานนี้ซื้อไม่ทันเสร็จเลยนะตามที่อาลีบาบาแกขึ้นกันไปเนี่ยนะครับก็ ซี ไอ สามร้อยครับบวกขึ้นมา หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮั่งเส็งบวก สามจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ นะครับเซ็นเซ็ก เอ่อฝั่งของเอเชียอื่นๆเนี่ยก็นิ่งๆหน่อยครับเซ็นเซ็กก็บวกขึ้นมา ศูนย์จุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเซ็ตบ้านเราก็บวกขึ้นมา หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะเจ ซี ไอ อินโดฮะลบไป ศูนย์จุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เวียดนามครับลบไป ศูนย์จุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวของราคาทองคำครับปิดที่ สองพันสิบหก ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับหรือลดไป ศูนย์จุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดับเบิลยู ที ไอ นะครับปิดที่ เจ็ดสิบห้า ดอลลาร์ต่อบาร์เรลเพิ่มขึ้นไป หนึ่งจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับพันธบัตรสองปีสิบปีสหรัฐครับค่อนข้างจะนิ่งๆนะฮะก็สองปีปิดที่ สี่จุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือเพิ่มขึ้นมา หนึ่ง basis point นะครับตัวของสิบพันธบัตรสิบปีนะครับเพิ่มขึ้นมาเอ่อห้า basis point ไปอยู่ที่ สี่จุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็มาดูตัวเลขเศรษฐกิจกันทางฝั่งขวานะครับก็จะมีฝั่งของจีนครับลด required reserve ลงไปนะซึ่งจะ effective จริงๆจะเป็นวันที่ห้ากุมภาพันธ์นะครับก็ลดลงไป ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะก็จาก สิบจุดห้า เหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะมี พี เอ็ม ไอ นะฮะรอบแรกนะของยุโรปแล้วก็สหรัฐประกาศออกมาครับของยุโรปเนี่ยนะฮะตัวของ manufacturing อาจจะดีหน่อยนะถ้าสังเกตลอง ดูเข้าไปเนี่ยตัวที่เขียวๆคือ manufacturing ครับที่มันแย่ๆมาโดยตลอดนะอย่างแบบฝรั่งเศสเนี่ยโหสี่สิบสองเลยนะ พี เอ็ม ไอ แย่มากๆนะก็ออกมาจริงสี่สิบสามนะที่คาดไว้นะครับเยอรมันเนี่ยนะฮะนักวิเคราะห์ให้สี่สิบสามออกมาจริงสี่สิบห้านะนี่จะเป็นสองประเทศใหญ่นะครับอังกฤษอ่าอังกฤษเนี่ยนี้อังกฤษ นักวิเคราะห์คาดไว้สี่สิบหกออกมาจริงสี่สิบเจ็ดนะก็ดีค่าหมดเลยนะครับซึ่งไอ้ พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตนี่แหละเป็นตัวที่มันแย่มากๆของยุโรปในช่วงที่ผ่านมาก็ทำให้ พี เอ็ม ไอ รวมของยุโรปเนี่ยนะครับถ้าเป็นตัว manufacturing เนี่ยนะครับออกมาที่สี่สิบหก ตัว Service ก็ยัง Service เนี่ยโอเคอยู่แล้วนะก็ออกมาที่สี่สิบแปดนะครับโอเคคือชะลอตัวน้อยนะอาจจะไม่ได้ถึงขั้นแบบขยายตัวเกินห้าสิบจุดอะไรแบบนี้นะครับแต่ถือว่าออกมาก็โอเคละนะครับเอ่อตัวของ พี เอ็ม ไอ ยุโรปโดยรวมก็เลยออกมาอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเจ็ดจุดเก้า นะครับผมก็ถือว่ายังไม่ได้อยู่ในแดนขยายตัวนะยังไม่เกินห้าสิบนะครับแต่ว่ามันแย่น้อยลงกว่าในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาค่อนข้างจะมากนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วนะฮะนักลงทุนก็เลยค่อนข้างจะ happy กับตลาดหุ้นเมื่อคืนนี้นะครับของสหรัฐดีเป็นพิเศษหน่อยนะครับสำหรับตัวของ พี เอ็ม ไอ นะฮะก็ พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตเนี่ยนะครับนักวิเคราะห์คาดไว้ สี่สิบเจ็ดจุดเก้า เท่านั้นเองออกมาจริงเนี่ยห้าสิบนะฮะก็เยอะกว่าที่คาดถึงโอ้เกือบ สอง จุดกว่าๆนะครับแล้วมันเข้ามาอยู่ในแดนกลางๆด้วยนะขณะที่ service ยังดีอยู่แล้วนะ service ดีอยู่แล้วดีมากกว่าเดิมด้วย service เนี่ยตลาดคาดไว้ ห้าสิบเอ็ด ออกมาจริง ห้าสิบสองจุดเก้า นะก็เยอะกว่าคาด สอง จุดนะฮะทั้ง service แล้วก็ manufacturing เลยนะฮะก็เศรษฐกิจสหรัฐแข็งแรงมากนะครับในช่วงตัวเลขเศรษฐกิจตัวแรกของปีนะครับเอามาดูไฮไลท์ประจำวันกันนะครับอันแรกก็จะเป็นตัวจีนลด RRR ครับผมก็ถือว่านะครับลดลงตัวที่ลดเนี่ยจะเป็นตัวตัวบนนะฮะคือแบงก์ลูกค้าทั่วไปนะฮะก็จะเป็นใหญ่ๆนะฮะก็จะเป็นแบบสิบเอ่อสิบจาก สิบจุดห้า นะฮะแล้วเดี๋ยวจะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ กลมๆนะครับในในวันที่ห้ากุมภาพันธ์นะครับแล้วก็ถ้าเป็นแบงก์ที่เล็กลงไปเนี่ยก็จะลดลงไปอีกนะครับผมก็ช่วงนี้พวกนี้ก็จะเป็นตัวที่ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจนะฮะได้ได้ระดับผมเรียกว่าเป็นระดับปานกลางแล้วกันนะครับผมเพราะว่าก็ถ้าดีๆเนี่ยก็จะลดดอกเบี้ยนะแต่ว่าสัปดาห์ที่แล้วผิดหวังไปแล้วนะมันผิดหวังไปแล้วอันนี้ก็ มาตรงนี้เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวที่ นักลงทุนค่อนข้างจะ happy หน่อยนะครับก็ตัวหลักๆเนี่ยนะครับเท่าที่ดูตัวนักวิเคราะห์มุมมองนักวิเคราะห์หลังข้างหลังเนี่ยนะครับผมก็ส่วนใหญ่นะฮะก็คาดหวังกันอยู่แล้วว่าจะมีการลด RRR นี่แหละนะครับผมแต่ว่าแค่อาจจะไม่ได้จะบูเจาะจงว่ามันตอนไหนแต่ว่าคาดว่าจะอยู่ในไตรมาสหนึ่งนะโดยส่วนใหญ่นะครับเพราะนั้นเปิดไตรมาสแรกมาครั้งแรกเลยลดเลยนะครับตั้งแต่เดือนมกราคมเนี่ยก็เลยถือว่าเป็นสิ่งที่ ดีนะครับมากกว่าที่ตลาดคาดนะครับก็จะเป็นการลด RRR นะอันนี้ก็จะเป็นข่าวแรกของของวันนะครับ ข่าวที่สองครับก็จะมีตัวของ พี เอ็ม ไอ ครับผมอย่างที่เล่าไปครับว่า พี เอ็ม ไอ สหรัฐเนี่ยนะครับก็น่าจะเป็นตัวเลขเศรษฐกิจตัวแรกๆนะของของปีนี้นะครับแล้วก็สัปดาห์นี้น่าจะมีตัว P เอ่อตัว จี ดี พี นะครับออกมาอีกสักสองเอ่อช่วงน่าน่าจะน่าจะไม่คืนนี้คือพรุ่งนี้นะฮะออกมี จี ดี พี ออกมานะครับก็จะเป็น จี ดี พี ของไตรมาส เอ่อสี่นะครับของปีที่แล้วนะครับผมก็น่าจะ คือตลาดคาดว่าน่าจะชะลอตัวอยู่แล้วนะครับผมซึ่งเอ่อถ้าถามถ้าถามเราเนี่ยเราก็มองว่าจริงมันเป็นสิ่งที่ดีนะเวลาที่ตลาดมองว่ามันจะชะลอตัวเพราะถ้าจำกันได้คือไตรมาสที่สามของสหรัฐเนี่ย จี ดี พี โตดีมากนะครับแต่ว่ามันดีเพราะนะฮะมีเหตุการณ์พิเศษที่นักลงทุนเอ้ยไม่ใช่ประชาชนเนี่ยใช้จ่ายกันเยอะนะมันจะมีตัวหนังฮิตสองเรื่องใช่ไหมฮะก็จะมี Oppenheimer Barbie นะครับแล้วก็มีตัวของคอนเสิร์ต Taylor Swift นะครับผมมันทำให้นะว่าประชาชนสหรัฐเนี่ยโกยเงินออกมาใช้ให้หมดเลยนะเงินเก็บเงินเก็บอะไรใช้หมดนะครับก็ทำให้ จี ดี พี ไตรมาสสามมันไปบวกในตัวเลข จี ดี พี ด้วยนะในไตรมาสสามแล้วมันโตดีมากเพราะฉะนั้นไตรมาสสี่เนี่ยทุกคนคาดไว้อยู่แล้วนะครับนักวิเคราะห์นักเศรษฐศาสตร์คาดไว้แล้วขนาดธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดเองเนี่ยแกก็ยังพูดเลยว่าไตรมาสสี่คาดหวังมันจะโตเยอะนะไม่คิดว่าจะโตเยอะอะไรแบบนี้นะครับนั้นการที่คาดหวังน้อยๆให้ดีเพราะว่ามันก็ชนะง่ายเพราะว่าคาดไว้ไม่ค่อยคาดไว้ไม่เยอะนะครับผมก็มาลุ้นกันว่าถ้าเกิดมันออกมาแล้วเนี่ยมันไม่ได้แย่อย่างที่คิดเนี่ยนะครับมันก็อาจจะเป็น sentiment ที่ดีให้กับตลาดหุ้นเช่นเดียวกันนะครับก็นี่ก็จะเป็นตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐตัวเลขของปีครับ พี เอ็ม ไอ ออกมาค่อนข้างจะดีครับก็โดยรวมเฉลี่ยออกมาแล้วมัน ห้าสิบ สองจุดสาม นะครับผมซึ่งก็ก็เป็นแดนเติบโตเรื่อยๆหลังจากที่สักประมาณ สี่ห้า เดือนที่ผ่านมามันมันปริ่มห้าสิบเนาะมันชะลอตัวลงมาเสียสาระก็ปริ่ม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 ห้าสิบโดยตลอดก็เพิ่งมาหนีห้าสิบนะครับไปที่ห้าสิบสองได้เป็นเป็นเป็นเดือนแรกนะครับอ่ะก็จะไปลุ้นตัว พวก จี ดี พี ของ จี ดี พี กันต่อไปนะครับ ก็อีกข่าวนึงนะฮะสุดท้ายวันนี้ก็จะเป็นตัวของ Tesla ครับก็ประกาศผลประกอบการออกมาไม่ค่อยเรียกว่าผิดหวังหน่อยนะครับผมก็ถ้าตัวของรายได้และกำไรของไตรมาสเองเนี่ยนะครับก็ค่อนข้างเอ่อก็ต่ำไปกว่าที่นักวิเคราะห์คาดนะครับแต่ประเด็นคืออันนึงที่ Tesla เขาไม่เคยทำมาก่อนเลยคือปีนี้เขาไม่ตั้งเป้าคือปกติเขาจะบอกนักวิเคราะห์ว่าเขามีเป้าเติบโตนะฮะเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ซึ่งเอาโดยอดีตในช่วงห้าปีหลังเนี่ยนะครับผม Tesla เขาจะตั้งเป้าการเติบโตไว้ที่ปีละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะปีนี้ รายได้ต้องโตกว่าปีที่แล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบ ก็จะตั้งเป้าอย่างนี้โดยตลอดนะครับก็ช่วงที่ผ่านมาผ่านมามันทำได้แหละนะเพราะว่าเขาเป็นรถไฟฟ้าถูกไหมมันก็รถอุตสาหกรรมรถไฟฟ้ามันกำลังมานะกำลังมาเบียดพวกรถที่เป็นรถน้ำมันอยู่นะครับมันก็โตได้แหละระดับนั้นแล้วก็มันยังมีเรื่องของการ ดูแลโรงงานให้มันดีอ่ะประหยัดจากขนาดเนี่ยซื้อของให้มันถูกลงพัฒนาเทคโนโลยีให้มันต้นทุนมันต่ำลงเนี่ยนะครับมันก็พอจะสร้างการเติบโตได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะในช่วงห้าปีที่ผ่านมามันก็บวกลบนะแล้วก็จริงๆคุณทางทาง Tesla ของคุณอีลอน มัสก์เนี่ยไม่ค่อยทำให้ผิดหวังคือตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือระหว่างปีเนี่ยไตรมาสไตรไตรมาสเนี่ยอาจจะผิดบ้างถูกบ้างไม่ได้บ้างนะแต่ปิดปีส่วนใหญ่จะได้หมดนะครับปีนี้เป็นปีแรกที่ทางคุณอีลอน มัสก์เนี่ยไม่ให้เป้านะที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะนั้นนักวิเคราะห์ก็อาจจะมองเป็นเสียงเดียวกันว่าอ่ะมันอาจจะถึงเวลาแล้วนะครับเพราะว่าจริงๆพวกบริษัทที่มันเป็นบริษัทเติบโตสูงอย่าง Tesla รถไฟฟ้าเนี่ยนะครับมันจะโตปีละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันคงเป็นไปไม่ได้ที่จะโต ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปตลอดกาลเนาะสุดท้ายแล้วนะครับตัวเมื่อบริษัทเติบใหญ่ขึ้นใหญ่มากขึ้นปั๊บการเติบโตมันก็ชะลอตัวลงนะก็อาจจะเป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีคือแกอาจจะไม่ได้พูดนะคุณอีลอน มัสก์แต่ว่าพอพอมันพอไม่ตั้งเป้าเนี่ยนักวิเคราะห์ก็เป็นอันรู้กันว่าแปลว่าปีนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันทำไม่ได้ นะครับมันน่าจะ เป็นเฟสของการชะลอตัวลงนะครับซึ่งก็ สาเหตุเนี่ยก็เดาไม่ยากถ้าดูจากภาพภาพนี้ภาพภาพนี้คือกำไร ตัว margin นะ gross margin ของ Tesla นะตอนช่วงปีที่สองปีที่แล้วนะปีสองสิบสองก่อนหน้าเนี่ย margin Tesla เนี่ยคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เอ่อเอาเอาก็คือขายแพงนั่นแหละนะฮะคือต้นทุนจะสูงกันก็แล้วแต่ก็ก็ขายแพงด้วยแล้วก็กดต้นทุนให้มันลงมาด้วยแต่ปีที่แล้วครับปีที่แล้วเป็นปีที่นะฮะตัวของ Tesla เขาดั้มราคามาสู้กับพวกรถยนต์คือรถยนต์ไฟฟ้าจีนมันมาแรงมากแล้วมันขายถูกถูกคือแต่มันคือ material เนี่ยมันมันห่วยกว่า Tesla เยอะก็จริงนะฮะแต่ว่าถ้าราคามันต่างกันมากมันก็ประชาชนก็จะแบบว่าเอ้ยก็ไปซื้อ บี วาย ดี ดีกว่านะครับแบบถูกกว่าต้องเยอะนะฮะแต่ว่าก็ประสิทธิภาพเนี่ยอาจจะไป ผู้บริโภคอาจจะไปรู้อีก สามสี่ ปีข้างหน้า แต่ว่าพอราคามันต่างกันมากมันมันกระทบการตัดสินใจก็เทสลาก็ dump เลย คือของดีด้วยราคาไม่ต่างกันด้วยนะครับ ก็ dump ราคาขายก็ทำให้ margin จาก สามสิบ มันเหลือแค่ สิบเจ็ด นะครับผมแล้วก็แน่นอนครับสิ่งที่มันจะตามมา สอง เรื่องครับหนึ่งก็คืออกำไรหายถูกไหมครับเพราะว่า margin มันหดนะครับอย่างที่ สอง คือปีที่แล้วเนี่ยมันอาจจะชดเชยได้เพราะว่าพอ dump ราคาลงมาขนาดเนี้ยนะครับยอดขายมันพุ่งกระจายเลยพอยอดขายมันพุ่งกระจายปั๊บมันก็พอจะสร้างการเติบโตแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ชดเชยได้ แต่ว่าพอยอดขายมันพุ่งไปแล้ว ปีนี้แหละมันจะทำไม่ได้สิเพราะว่ายอดขายมันไปขายซะเยอะไปที่แล้วแล้ว margin ก็ต่ำลงมาแล้วนะครับเพราะนั้นปีนี้ก็เลยก็ก็ก็เลย make sense ที่ว่าปีนี้มันไม่น่าสร้างการเติบโตได้นะครับก็อาจจะเป็น sentiment ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ให้กับกลุ่มที่มันเป็นแบบว่ารถยนต์ไฟฟ้ากลุ่มที่มันเป็นเอ่ออาจจะเป็น tech แบบอีกแก๊งหนึ่งของ tech เนาะเป็น tech แบบ tech tech ไฟฟ้า tech รถยนต์ไฟฟ้าพวกนี้ อี วี พวกนี้นะครับก็อาจจะเป็น sentiment ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ให้กับภาพรวมแล้วก็เรื่องของหุ้นเทสลาด้วยก็มีบางกองทุนของเรานะที่ถือตัวเทสลาอยู่นะครับผมก็ต้องไปว่ากันต่อไปครับว่ามันจะไม่ดีจริงไหมนะครับอันนี้ก็จะเป็นแค่ สัญญาณหนึ่งที่ตัวของนักวิเคราะห์ต่างๆเขาคุยกันในในในหลังการประชุมนะครับอ่ะก็น่าจะประมาณนี้ครับสำหรับ You Need to Know ประจำวันนี้นะครับผมและทีมงานขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ